ข้าต้องเป็นใหญ่ ข้าต้องเป็นใหญ่ มากินกุ้งแช่น้ำปลากับผักสดๆ รอบสวนกันครับ กุ้งแช่น้ำปลากับมะเขือเทศสดๆ นี่ มะเขือเทศ มะเขือเครือ ปลูกเอง อ้าว ลูกใหญ่ๆ ดิ เห็นไหม อ่ะ ออส สดๆ เลย อื้อหือ เช็ดอย่างเดียว ไม่ต้องล้าง เช็ดสามทีดีกว่าล้าง นี่ โอ้ย มันไม่สะใจออสต้องสามตัว
สามเลยอะ
เออ ดับเบิลแท็บ แหม มึงนี่บ้าอายุน้อยหิวจัด กูดูแล้ว
มา
ดู
น้ำลายแตกเลย
กุ้งแช่น้ำปลากับยอดมะรุม นี่มาแบบพิสดาร แซ่บๆ นะออส เมนูหน้าอยากจะให้ผมกับหมู่ออสแท็คติคอลกินอะไรนะฮะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ
เดี๋ยว
หวานมาก
บอกเลยเข้ากันมากเลย เนื้อกุ้งก็หวาน
ยอดมะรุมก็หวาน กุ้งแช่น้ำปลากับผักอีเลิศ แซ่บๆ
พันเลย พันเลย
บ่ต้องล้างเนาะออสเนาะ ล้างไปยัง เทวดาล้างให้แล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
สุดยอดเลย
ไอ้มึง ฮะ โอ้ย เฮ้ย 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 อ่ะ เอ้ย ดู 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 ดู
โอ้ย โอ้ย เละเบิดบ่ดิ เละเบิด
เต็มปากเต็มคำเลย
กุ้งแช่น้ำปลากับผักหนอกสดๆ ในน้ำ มา ออส มึงมา
ไอ้ บ่ ข่อยบ่กินแล้ว ข่อยอิ่มแล้ว
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ลงมา ลงมา
โอ้ย ไปกุ้งกินให้ หาหม่องกินได้ดีได้ไหม
ของแท้เลยดิ โว้ นี่เลย ดงผักหนอก โอ้ย จะกินใบไหนเลือกเอา
เอ๊ะ
ของแท้เด้ออสนี่ แซ่บเลย
มา มา
มา เอา
มาสิถือถาด อ่ะ ถือไว้ ถือไว้
นี่กินแบบสดๆ เลย เดี๋ยวดูข้างใต้ก่อนไม่มีอะไร นี่ นี่ ของแท้ว่ะออสเอ้ย หมู่ออสแท็คติคอล อ่ะ ออส อ่ะ ให้ อันเนี้ยให้
เอ้า นึกว่าจะกินเองนะ
ให้ ให้ ให้
โอ้
อ่ะ กินก่อน มา เอา มึงจับ อ้ายสิเฮ็ดเอง มึงเบิ่งกู ใบเดียวไม่เอา ต้องอย่างนี้ สลัดพอ ข้าต้องเป็นใหญ่ ข้าต้องเป็นใหญ่